สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียน
เชียงของวิทยาคม จังหวัดเชียงราย
นวัตกรรมกระบวนการของพวกเราคือ
พิกัดนี้เพื่อเธอ Sensor for yourself
ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้ทวีความรุนแรง ส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสภาพแวดล้อมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นผลมาจากก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ หรือแม้กระทั่งภัยพิบัติจากธรรมชาติ อย่างเช่น การเกิดไฟป่าที่ควบคุมได้ช้า ปัจจุบันการระบุถึงขนาดพื้นที่ความเสียหายจากไฟป่า ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน จึงทำให้การกำหนดจุดฮอตสปอตไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ดังนั้นเราจึงมีแนวความคิดที่จะศึกษาการใช้บอร์ดไมโครบิตในการตรวจจับค่าความร้อน โดยอาศัยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เมื่อทราบจุดเกิดไฟป่าที่ชัดเจน เราก็จะสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ไว พร้อมทั้งควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็ว และแจ้งเตือนคุณภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Sensor for All เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยลดการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการเผาไหม้ได้ และนอกจากนี้ยังช่วยลดการสะสมปริมาณฝุ่น PM 2.5 และ PM 10 ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบหายใจของคนในพื้นที่ได้ในอนาคต
ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันเพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง ในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็จะช่วยให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน และส่งเสริมให้เกิดเป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม ช่วยให้โลกของเราลดอุณหภูมิลง 2 องศาเซลเซียส ตามเป้าหมายกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะสุขใจถ้าคุณได้มาเชียงของ จะเพลิดเพลินเจริญใจผมรับรอง